หลายคนก็ประเมินแล้วว่านี่เป็นช่วงเวลาที่กองทัพของพม่าเนี่ยอ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่เกิดรัฐประหารมาเมื่อเกือบๆ3ปีที่แล้ว คือกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เกือบทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์กองทัพของพม่าอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงนะคะก็เคยมีเคสที่เขาก็ไปโจมตีกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์โจมตีชาวบ้านที่ให้การช่วยเหลือกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์อะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะดังนั้นเราก็อาจจะมองแค่ว่าบางคนก็มองว่าไอ้ National Ceasefire Agreement เนี่ยมันเป็นแค่กระดาษใบหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้เราจะไม่เห็นพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ออกงานเลยนะคะเราจะเห็นว่าเนปิดอร์เนี่ยตอนนี้คือเงียบกริบ แล้วก็ เราจะไม่ได้ยินเราแทบจะไม่ได้ยินข่าวอะไรออกมาเลยว่ากองทัพเนี่ยจะมีปฏิบัติการเพื่อแก้แค้นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้หรือเปล่า เชียร์กองกำลัง PDF รัฐบาล NUG รัฐบาลคู่ขนานอะไรอย่างนี้มากๆเนี่ยเราก็จะได้คำตอบว่าพม่านี่แตกแน่นอน เสียง พม่านี่แตกแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าเราลองประเมินแบบเบื้องต้นเราลองประเมินแบบรอบด้านเนี่ยเราก็จะค้นพบว่ากรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเขาเนี่ยรวมทั้งเมืองใน เมืองขนาดใหญ่ในพม่าตอนล่างอย่างย่างกุ้งเมืองพะสิมเมืองพะโคอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันยังเป็นพื้นที่ที่ กองทัพของพม่าเนี่ยคือยังสามารถครอบครองพื้นที่ตรงนั้นได้อย่างเด็ดขาดอยู่นะคะ กองกำลัง PDF เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาโจมตีเนปิดอร์ได้เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยซ้ำไปนะคะคือเขาคิดถึงขนาดที่ว่ากองทัพของพม่าเนี่ย อ่อนแอถึงขนาดนั้น ส่วนตัวแล้วที่ฉันมองว่าการที่กองทัพของพม่าจะเพลี่ยงพล้ำแล้วก็แบบสูญเสียพื้นที่ในเชิงยุทธศาสตร์ของเขาให้กับกองกำลังฝั่งต่อต้านเนี่ย มันไม่ได้ง่ายซะทีเดียวค่ะ คือกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เกือบทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อกองทัพของพม่าอยู่แล้วนะคะหลายคนอาจจะแบบรู้สึกเอ๊ะว่า ใช่เหรอกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เป็นศัตรูของกองทัพพม่าเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ยุคของที่พรรค NLD ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเนี่ยค่ะเขาก็มีการเซ็นข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือNational Ceasefire Agreement นะคะ NCA กันแล้วก็มีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่ม อย่างกรณีของ สามพี่น้องเนี่ยก็มีบางกลุ่มที่ไปเซ็นข้อตกลงตรงนี้กับ รัฐบาลพม่าในเวลานั้นนะคะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า ข้อตกลงในลักษณะนี้มันมีโอกาสที่มันจะแตกเมื่อไหร่ก็ได้หรือกองทัพของพม่าเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีข้อตกลงหยุดยิงนะคะก็เคยมีเคสที่เขาก็ไปโจมตีกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์โจมตีชาวบ้านที่ให้การช่วยเหลือกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์อะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะคะดังนั้นเราก็อาจจะมองแค่ว่าบางคนก็มองว่าไอ้ National Ceasefire Agreement เนี่ยมันเป็นแค่กระดาษใบหนึ่งหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะก็
ค่ะ
ค่ะก็เป็นสาเหตุหลักอะค่ะที่ทำให้ ส่วนตัวเนี่ยดิฉันก็ยังมองว่าการรวมกลุ่มกันในเวลานี้มันอาจจะเป็นอะไรชั่วคราวมากกว่าที่จะเป็น ชัยชนะในระยะยาวอะค่ะ
ค่ะแต่จะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คือ สามพี่น้องเนี่ยเขาก็อาจจะพอทราบก็ได้นะคะว่าคือถ้าเขารวมกันเฉพาะกิจตอนนี้เขาแข็งแกร่งนะคะแต่ว่าคือถ้าอนาคตเขาไม่สามารถที่จะรวมกันไปได้ระยะกลางถึงยาวนะคะเขาก็อาจจะมี โอกาสที่กลับมาพ่ายแพ้อีกจะมีการดึงกลุ่มอื่นเข้ามาด้วยเป็นไปได้ไหมนะคะกลุ่มว้าแดงที่อาจารย์พูดถึงเพื่อให้เขาดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะทั้งในปัจจุบันและอนาคตมันเป็นไปได้ไหมคะ
กลุ่มว้าแดงเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราต้องเรียกว่ามีความพิเศษมากเพราะว่าด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็มีความเข้มแข็งมากกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ใดๆในพื้นที่อยู่แล้วนะคะแล้วก็เท่าที่ลองประเมินดูเนี่ยว้าแดงเนี่ยเป็นกลุ่มกองกำลังชาติพันธุ์ในรัฐฉานที่มีวาระที่ชัดเจนมากกว่ากองกำลังกลุ่มอื่นๆนะคะคือด้วยความที่เป็นกองกำลังใหญ่เนื่องด้วยมีศักยภาพแล้วก็เป็นผู้ที่คุ้มครองแล้วควบคุมเศรษฐกิจ ในพื้นที่ชายแดนระหว่างจีนกับพม่าแต่ ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขามีความฝันแล้วก็มีเหมือนกับ แนวทางว่าเขาอยากจะ ใช้กองกำลังตรงนี้ ไปยึดครองแล้วก็ควบคุมพื้นที่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำสารวินทั้งหมดในอนาคตนะคะคือตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่า กองกำลังของว้าแดงเนี่ยเขาจะทำแบบนี้ เขาคือเราก็ถามเขาว่า มีแบบไทม์ไลน์ไหมว่าจะพยายามยึด ทางฝั่งขวาของแม่น้ำสารวินเนี่ยเมื่อไหร่ให้เสร็จภายในเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่มีใครตอบได้นะคะแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นไอเดียของเขาในระยะยาวว่าเขาอยากจะมีพื้นที่อยากจะแบบมีพื้นที่ที่ ลงมาจนจดพื้นที่ของไทยเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าว้าแดงทำสำเร็จนะคะคือพื้นที่ทางฝั่งขวาของแม่น้ำสารวินเนี่ยมันจะรวมมาถึงฐานที่มั่นของ SSA South ก็คือกองกำลังของรัฐฉานใต้เนี่ยที่เจ้ายอดศึกเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้นะคะด้วยนะคะดังนั้นถ้าสมมุติว่า นี่คือความฝันของเขาหรือว่าเป้าหมายของเขาในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องเราจะเห็นภาพแล้วนะคะว่า สงครามในรัฐฉานเนี่ยมันจะไม่ได้มีเฉพาะว่ากองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์3กลุ่มรบกับกองกำลังของฝั่งพม่านะแต่มันยังมีพลวัตภายในอีกมากมายมันมีความซับซ้อนอีกเยอะมากว่ากองกำลังในพื้นที่ตรงนี้ก็รบกันเองเอาเฉพาะแค่ SSA North กับ SSA South เนี่ยเขา ก็รบกันเองนะ คือถึงบอกว่าการจะเข้าใจความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์กองกำลังอะไรต่างๆในพม่าเนี่ย มันจะงงๆนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีค่อนข้างจะเยอะแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยมีเป้าหมายมีวาระของตัวเองที่แตกต่างกันไปค่ะ
ดังนั้นคือจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวไปตลอดรอดฝั่งนะคะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากแต่ว่าสิ่งที่อาจจะบอกได้ก็คือกองทัพพม่าเผชิญศึกหลายด้านจริงๆนะคะอาจารย์ตอนนี้แล้วก็คืออาจจะเป็นในอนาคตด้วยค่ะอาจารย์
อันนี้แน่นอนค่ะคือกองทัพของพม่าเนี่ยตอนนี้เราจะไม่เห็นพลเอกอาวุโสมีนองไลน์ออกงานเลยนะคะเราจะเห็นว่าเนปิดอร์เนี่ยตอนนี้คือเงียบกริบ แล้วก็ เราจะไม่ได้ยินเราแทบจะไม่ได้ยินข่าวอะไรออกมาเลยว่ากองทัพเนี่ยจะมีปฏิบัติการเพื่อแก้แค้นกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้หรือเปล่านะคะก็ แต่แน่นอนนะคะว่าตอนนี้คือเขาเพลี่ยงพล้ำแล้วก็หลายคนก็ประเมินแล้วว่านี่เป็นช่วงเวลาที่กองทัพของพม่าเนี่ยอ่อนแอที่สุด นับตั้งแต่เกิดรัฐประหารมาเมื่อเกือบๆ3ปีที่แล้วหรืออ่อนแอที่สุดนับตั้งแต่ปี 1988 เลยด้วยซ้ำไปนะคะ1988 คือปีที่มีการประท้วงในประเทศครั้งใหญ่ที่สุดแล้วก็มีกองกำลังมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นมานะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วกองกำลังเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ได้สามารถที่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็ บุกร่วมกันโจมตีกองกำลังของฝั่งกองทัพของพม่าได้สำเร็จอะค่ะ
ค่ะก็เลยถึงขั้นทำให้มีหลายสื่อนะคะมองว่าในช่วงที่กองทัพของพม่าอ่อนแอที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นี่แหละนะคะมีความเสี่ยงจะถูกตีแตกก็เป็นไปได้นะคะหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์อาจจะทำสำเร็จนะคะหรือว่าคือ ปัจจัยภายในของกองทัพเองที่เขาอ่อนแออยู่แล้วนะคะอาจารย์ประเมินยังไงครับพม่าจะเมืองแตกแล้วหรือเปล่าคะครั้งนี้
คือ ถ้าเราถามสื่อของพม่านะคะหรือคนที่เขา เชียร์กองกำลัง PDF รัฐบาล NUG รัฐบาลคู่ขนานอะไรอย่างนี้มากๆเนี่ย เราก็จะได้คำตอบว่า แตกพม่านี่แตกแน่นอน เสียง <laughs> พม่านี่แตกแน่นอนนะคะแต่ว่าถ้าเราลองประเมินแบบเบื้องต้นเราลองประเมินแบบรอบด้านเนี่ยเราก็จะค้นพบว่าจริงๆแล้วพื้นที่ที่ น่าจะที่แตกเนี่ยก็คือในรัฐฉานเป็นหลักแล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงหรืออะไรแบบอย่างนี้นะคะแต่ว่าพื้นที่ที่อยู่รอบๆกรุงเนปิดอร์เมืองหลวงของเขาเนี่ยรวมทั้งเมืองใน เมืองขนาดใหญ่ในพม่าตอนล่างอย่างย่างกุ้งเมืองพะสิมเมืองพะโคอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันยังเป็นพื้นที่ที่ กองทัพของพม่าเนี่ยยังสามารถครอบครองพื้นที่ตรงนั้นได้อย่างเด็ดขาดอยู่นะคะตอนนี้เนี่ยเรามันแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะก็คือกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ใช่ไหมคะแล้วก็กองกำลังPDF ก็คือกองกำลังฝั่งที่เป็นคนพม่านั่นแหละแต่ว่าเป็นฝั่งที่เขาต่อต้าน รัฐประหารนะคะคือกองกำลังของ PDF เนี่ยตอนนี้เขามีฐานที่มั่นอยู่ใน3มณฑลด้วยกันนะคะก็คือมณฑลสกายมณฑลมันดาเลย์แล้วก็มณฑลมะกวยซึ่ง3มณฑลนี้อยู่ในพม่าตอนกลางถัดไปถึงพม่าตอนบนใกล้ๆกับเนปิดอร์นะคะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตคือถ้าเราไปถามคนพม่าที่แบบ ต่อต้านรัฐประหารมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองว่า กองกำลัง PDF เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาโจมตีเนปิดอร์ได้เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยซ้ำไปนะคือเขาคิดถึงขนาดที่ว่ากองทัพของพม่าเนี่ย อ่อนแอถึงขนาดนั้นนะคะแต่ส่วนตัวนะคะถ้าเรามองด้วยสายตาของ คนที่ ไม่อยากจะบอกว่าตัวเอง <laughs> เป็นนักวิเคราะห์หรืออะไรนะคะแต่ว่าคนที่ฟังความมาจากรอบด้านเนี่ยหรือมองสถานการณ์นี้ด้วยความเป็นจริงเนี่ยนะคะเราก็จะค้นพบว่าเนปิดอร์เนี่ย หนึ่งนะคะในเชิงประวัติศาสตร์ของพม่าเนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้นเป็นเมืองหลวงใหม่นะคะซึ่งSPDC ก็คือ กลุ่มผู้ปกครองโดย พลเอกตันฉวยสมัยก่อนเนี่ยเขาตั้งขึ้นมานะคะแล้ว สาเหตุหลักๆของการย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งขึ้นไปเนปิดอร์เนี่ยก็คือกองทัพพม่าเนี่ยมองว่าย่างกุ้งเนี่ยอยู่ติดน้ำใช่ไหมคะอยู่ติดแม่น้ำหลายสายแล้วก็อยู่ติดน้ำอ่ะแล้วที่สำคัญก็คือเป็นเมืองที่อังกฤษเนี่ยสถาปนาขึ้นมาเป็นเมืองหลวงของอาณานิคมของเขาในพม่าตอนล่างนะคะดังนั้นเนี่ย การสร้างเมืองหลวงโดยคนพม่าเองนะคะหรือการขึ้นไปจากย่างกุ้งเนี่ยขึ้นไปยังพม่าตอนกลางถัดไปถึงตอนบนซึ่งมันเป็นพื้นที่ของคนพม่าแท้เนี่ยจึงมีความสำคัญนะดังนั้นเนี่ยการที่เขาไปตั้งเมืองหลวงไกลแล้วก็ไม่ได้มีแม่น้ำอะไรไหลผ่านจริงจังไม่เหมือนกับกรุงเทพอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยุธยาอยู่ไกลจากน้ำก็จริงแต่ว่ามีแม่น้ำอะไรไหลผ่านที่ทำให้สามารถออกสู่อ่าวไทยได้นะคะแต่กรณีเนปิดอร์เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือ ทหารพม่าเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่า เนปิดอร์เนี่ยอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสมนะที่จะสามารถกันไม่ให้กองทัพของฝ่ายต่อต้านหรืออะไรเนี่ยหรือศัตรูของเขาเนี่ยเข้าไปประชิดเมืองของเขาได้แล้วที่สำคัญนะคะ กระทรวงแต่ละกระทรวงอาคารที่ทำการของรัฐบาลแต่ละกระทรวงแต่ละทบวงกรมรัฐสภาหรืออะไรเนี่ย ไม่ได้อยู่ติดกันนะคะเขาไม่ได้มี concept เรื่องของ government complex หรือว่าศูนย์ราชการเหมือนกับบ้านเรานะคะเนปิดอร์เนี่ยถ้าเราเคยไปหรือเราลองค้นหาข้อมูลเนี่ยเราจะรู้ว่าแต่ละกระทรวงเนี่ย คุณต้องนั่งรถห่างกันเป็นครึ่งชั่วโมง20นาทีอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะคือเขามี concept ว่าเขาจะให้แต่ละกระทรวงเนี่ยอยู่ห่างกันเพื่อไม่ให้เป็นแบบเพื่อให้การโจมตี ศูนย์กลางทางอำนาจเนี่ยมันยากขึ้นนะคะอันนี้คือ concept ในวิธีคิดของทหารพม่าเลยนะคะเพราะว่าในยุคหลังปี 1988 เนี่ย เขาปิดมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะแล้วมหาวิทยาลัยในย่างกุ้งเนี่ยแต่เดิมนะคะมหาวิทยาลัยดังๆที่เป็น college ดังๆต่างๆเนี่ยมันจะอยู่รอบๆUniversity Avenue ก็คือ campus ของมหาวิทยาลัยย่างกุ้งแต่หลังจากที่มีการปราบปรามนักศึกษาครั้งใหญ่ในปี 1988 เนี่ย นะกองทัพเนี่ยเขาจัดการให้มหาวิทยาลัยต่างๆ college ต่างๆเนี่ยออกไป4มุมเมืองเพื่อไม่ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถมารวมกลุ่มแล้วก็รวมตัวกันได้นะแล้วก็มีการใช้พวกSecret Intelligence หรือว่าตำรวจลับหรือว่ากองทัพ IO หรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะมีปฏิบัติการอะไรอย่างนี้อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะคะดังนั้นก็เลยมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวนะคะว่าการที่กองกำลังของ PDF หรือว่ากองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย จะไปโจมตีเนปิดอร์เนี่ย ถึงจะตีแตกนะคะมันก็ไม่ได้มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ขนาดนั้นเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่พื้นคือจะพูดยังไงมันไม่ได้มีความสำคัญในเชิงเศรษฐกิจ ถ้าคุณจะตีเนี่ยนะถ้า PDF หรือกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์อยากจะตีนะคะแล้วไปยึดพื้นที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเหลือพื้นที่อยู่แค่2เมืองเท่านั้นก็คือมันดาเลกับย่างกุ้งมันดาเลเนี่ยอาจจะตีแตกง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ฐานที่มั่นของเขาย่างกุ้งนี่อยู่ตอนล่างนะใกล้พื้นที่ของกะเหรี่ยงใกล้พื้นที่ของมอญอะไรมากกว่านะแต่ว่า นั่นแหละค่ะรวมๆกันก็คือเป็นสาเหตุว่า ส่วนตัวแล้วที่ฉันมองว่าการที่ กองทัพของพม่าจะเพลี่ยงพล้ำแล้วก็แบบสูญเสียพื้นที่ในเชิงยุทธศาสตร์ของเขาให้กับกองกำลังฝั่งต่อต้านเนี่ย มันไม่ได้ง่ายซะทีเดียวค่ะ